ผู้ใดแต่งให้มึงใส่ดอกไม้สีเหลืองขึ้นมา มึงคิดว่ามึงงามติ
เย้ย
แขวกับบ่มี
ระวังแน่เด้อมันสิไปเข่าผู้ทั้งลุมนี่นั่นนะ
ขอโทษค่ะเจ้
แม่อีแม่เราก็ใส่มาคือกัน
ใส่ดอกไม้ ดอกไม้สีเหลืองเขาใส่แสดงว่าเป็นคนบริสุทธิ์
แม่ แม่ขอโทษเด้อ เหลืองทั้งทึ่งพี่ดอกบ่แม่นเหลืองทั้งลาง
อีแม่สวยก็อีนี่อยู่
ครับ
ก็สิตั้งใจว่าให้กูคักเนาะ
เป็นหยังล่ะ
กระเทยกระเทยตั้งแต่พอมึงก็เป็นเมียกูเด้อ
โอ้ย ไปเป็นตะหึงอีก
เป็นตั้งแต่ศาสตร์ก่อนกูแล้ว
ก็สิดึกดำบรรพ์โพด
ตาสวดบอกกอกบอกกอกก็สิมั่นใจคักเนาะเดี๋ยวนี้มึงคิดว่ามึงได้เสียบ่อยก่อนกูติ
แม่นเหรอเนาะ
เสียใจเด้อมึงกินน้ำล้างถ้วยเด้อ
คือสิกินคือสิว่ากูกินน้ำล้างถ้วยมึง
ตั้งแต่แอนอรดีก็กินน้ำใต้ศอกกูเด้อ
เอา
มึงจะคิดว่าบอยสิได้ใช่ที่สิกาวมึงอ่ะ
กูกับไอ้บอยนี่สีกันมาก่อนมึงเด้อ ว่าจังไหน ตั้งแต่กี้แล้วหักกูขนาดได้นี่มากูจะไปใส่มาใส่สีขามถนนหนทางบ่มีรถเล่ากับอุ้มกูขาม
ปานนั้น ปาด
กูไปนอนอยู่ใสหลับอยู่ใสแล้วก็น้ำดมน้ำจูบตัวลิ้นกูจูบปากกูจนว่าแขวกูโลนเหมิด
ปาดที่โท
เออ สิว่าได สีเป็นย้อนกูเนี่ย
อีหลีอ่ะ
เออกูสอนให้
อีบึง
ไม่หยังหรอกบอย
เอา
มึงอย่ามาขึ้นกับเสียงกูเด้อกูตบปากมึงเนี่ย
มึงจะมาใส่ไล่กูได้จังไรพี่น้องหลายกระดอไหมไผจะไปพิศวาสกูไปนอนน้ำมึงตั้งแต่มือใด
มึงนั่นเด้ ดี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  สีผีบ้าล่ะสิบ่รับผิดชอบที่บาทเนี่ย มึงเลื่อมละบ้
โอ ยมึงก็เบาบาปกูไงเนาะก็เบาบาปกูคักแน่เนาะ
โควิดเข้ามาลูกน้องกลับบ้านหมดทุกผู้ทุกคนไม่แต่กูกับมึงสองคนอยู่น้ำกัน คนสองคนอยู่น้ำกันบ่สีกันที่เฮ็ดหยังเอามึงว่า ถ้ามานะมึงพากูไปถ่ายคลิปนะพากูไปเอาสายบัวในหนองน้ำมึงยังไปสีกูอยู่ในน้ำนั่นเด้ รอบสองพากูไปขึ้นต้นพักกระเดา
มี
มึงก็ขึ้นไปสีกูชั้นต้นไม้
โอ้โห มาหวาดเสียวเถอะ
มึงจะเอาอย่างกับกู
มองอยู่นี่มึงเสียกูเฮ็ดผัวให้ได้สิเดี๋ยวนี้ฮะ
กูบ่เอากูจะรักทิมแล้ว กูจะ
ปานมีการสลัดทิมอีก
สะบัดทิมแล้ว ค่อยหน่อยๆพี่น้อง
มึงอย่ามาขายหนากูเด้อ
ฟัง กันที่ละกันสีพี่บานเราคนฟังตัว
นี่
น้อยๆแล้วมัน
มึงอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเฮ็ดให้กูขึ้นมานี่กูบ่เอามึงไว้เด้
อ้าวกูก็ขึ้น
แม่นหยังล่ะ
เป็นยัง
กวนตีน
โอ้
มึงจะเอาหยัง
หนี กูว่าเอาหยังกูสิลำ
เออล้ำไปกูสิเตย
หามเอ้ย มาแก้ว
ไป
ตอนนี้เราเข้าใจแล้ว ว่าเธอต้องการอย่าง วันนี้เราสิจัดให้เธออย่างแน่นอน แต่เราขอบอกเธอไว้ก่อน ว่าเราเป็นคนซาดิส
องค์ชายเป็นคนซาดิส
มา
ชอบชอบไหมคะ
เอา
องค์ชายขาขึ้นกกกระเดาเอาก็จะมีบึกผ่านเลยนะแม่
เดี๋ยว
เอาไว้เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดก่อน การจะผสมเทียมต้องเอามือจกดากขวดขี่ออกสักคน
โอ้ยหามึงเอ้ยมันบ่แม่นเซิงงัวเซิงควายเดี๋ยวนี้อีหานี่แม่มันเป็นอย่างมายากน้ำกูแท้ หนีทำไม
กูย่านมันบ่เข่ากูจะจับใจเนี่ย
หนี
ขอยังไปอีบึก
เอาแก้ว เอาใครทำก็น้ำที่น้อง
องค์ชาย หยุดเดี๋ยวนี้นะเพคะ ปัดทิ้งปัดถลง
เต่าแงกๆเลยวะ
องค์ชาย ทำแบบนี้ได้จังไหนกันเพคะ ตายแล้วตายแล้ว เสียแรงหม่อมฉันนะจงรักภักดี องค์ชายบุญนาที่มาทำกับลูกสาวหม่อมฉันแบบนี้นะ
ก่อนสิมาว่าให้เราอะเป็นหยังคือบ่ถามลูกสาวของตัวเองก่อนเหรอ
โอ้ยจะเป็นต้องถามไหมคะหม่อมฉันเห็นเต็มสองตา องค์ชายจะต้องรับผิดชอบลูกสาวของ
เออ รับผิดชอบก็รับผิดชอบ แต่มื้อนี้เราบ่สบายใจ มื้อใดเราอารมณ์ดีค่อยว่ากัน ถือว่ากูซวยอีหลีชีวิตกูมื้อนี้ เย้ย หมาเนี่ย
เอาหยอกตั้งแต่เมียนี่ก็ได้
โอ้ย
มึงสิเถียงเป็นเมียกูจนได้ติบุญเหรอ
คันมึงจ่ายค่าตัวกูแล้ว กูยังสิสละบ่เอามึงเป็นผัว
นี่
ดีดีเลยเลยน้ำแตกและแยกทาง